กรณี The Icon Group เนี่ย มัน ข้อกฎหมายมันเยอะถูกไหมครับเพราะว่าการกระทำมันหลากหลาย
ใช่ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยคือถ้าเกิดโดยพื้นฐาน สิ่งที่มันมักจะเกิดเป็นประจำ ก็เรื่องของการฉ้อโกง นะครับ
อืม
ซึ่งการฉ้อโกงเนี่ยมัน โดยทั่วไปถ้าสมมุติว่ามันเป็นระหว่างคนหนึ่งคนสองคนสามคนไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องความผิดที่ยอมความกันได้ นะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเกิดนายก ก็ไปฉ้อโกงไปบอกกับนายหนึ่ง ว่าเอ้ยเนี่ยเข้าทำธุรกรรมนี้สิไปทำธุรกิจนั้นทำแบบนี้แบบนั้นดีแล้วจะได้เงิน นะปรากฏว่าไม่เป็นจริงตามนั้นมันก็คือไปหลอกลวงนายหนึ่งทำให้ได้ทรัพย์สินหรือว่าให้ได้เงินทองมาจากนายหนึ่ง โดยที่ถ้าไม่มีการหลอกลวงนั้นของนายก นายหนึ่งก็จะไม่เข้าทำธุรกรรมดังกล่าว ก็จะไม่เข้าไปร่วมธุรกิจนั้นอันเนี้ยมันก็จะถือว่าเป็นการฉ้อโกงละ แต่ถ้าหากว่า
อืม
อืม
มันเป็นบทหนัก ก็คือว่าเป็นการบอกต่อคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าคนจำนวนมาก อันนี้มันก็จะกลายเป็นฉ้อโกงประชาชนซึ่ง ลักษณะวิธีการมันก็คล้ายๆกันแต่เป็นว่าบอกกับคนหมู่มาก อันเนี้ย มันจะเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน มันก็จะยอมความกันไม่ได้ถูกไหมซึ่งในกรณี
อืม
The Icon เนี่ยประการแรกมันก็เป็นเรื่องนี้แหละ อันที่สองเนี่ย
ครับ
เราไม่รู้หรอกว่า มันมีเรื่องของการยักยอกด้วยหรือไม่นะว่ามันมีทรัพย์ของใครไปอยู่ที่ใครแล้ว ทรัพย์เหล่านั้นที่มันควรที่จะ กลับสู่เจ้าของมันกลับไม่ได้กลับสู่เจ้าของถูกไหมครับ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีกรณีที่เป็นการนำเอาข้อมูลอันเป็นเท็จ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นะครับเพราะว่า
ครับ
บรรดาการดำเนินการมันไม่ได้เป็นแต่แค่เพียงว่าคนคุยกับคน มันมีการผ่านระบบออนไลน์นะครับมันมีการเชื่อมโยงกันโดยกลไกของอินเทอร์เน็ต
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็คือการนำข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับข้อมูลเท็จคืออะไร
อืม
บางทีมันก็อาจจะไม่ได้ว่าเท็จถึงขนาดไม่ใช่เรื่องจริง หรือเป็นเรื่องโกหกหลอกลวงปั้นน้ำเป็นตัวสมด แต่มันอาจจะเป็นเรื่องที่ ความจริงมันถูกบอกไม่หมด หรือ มันเป็นเรื่องที่ผู้บอกรู้อยู่แหละว่ามันได้แค่ไหนสมมุตินะครับว่า
ครับ
ขายสินค้ามันอาจจะได้เงินนะ แต่ว่าไอ้ตัวขายสินค้ามันเป็นเรื่องหนึ่ง การไปหาคนมาเพื่อต่อกันเป็นช่วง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 ที่เขาเรียกว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ เพื่อให้มาขายสินค้ากัน มันกลับเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องเท็จหรือมันอาจจะทำให้มันไม่จริงที่พูดถึงเรื่องการขายสินค้าเช่นถ้าเกิดสมมติว่าบอกเอ๊ะเอาสินค้าไปขายสินค้าต้นทุนมา5 บาท แต่เนื่องจากว่าคนต้องการมากพูดได้ดี คนรู้สึกว่าเฮ้ยมัน สูง มันน่าจะยอมเสียเงินในการซื้อมานะครับไปบวกไป20
อืม ครับ
บาท30 บาทอะไร แล้วพอมาลองคิดคำนวณดูว่า ได้20 บาท30 บาทที่เป็นส่วนต่าง ถ้าหากว่าขายได้1,000 ชิ้นล่ะได้เท่าไหร่ล่ะ ขายได้10,000 ชิ้นได้เท่าไหร่ล่ะ นั่นคือการขายสินค้าพอการขายสินค้ามาผนวกกับสิ่งที่เป็นลูกโซ่ที่เชื่อมต่อกัน มันแต่ละคนมันอยู่ในสินค้า 1,000 ชิ้น พอมันทอดแรกมันหารไปครึ่งหนึ่งก็เหลือ500พอมันทอด2หายไปอีก250ละ พอมันทอด3นึกออกไหมครับพอไล่ไปเรื่อยสมมติว่า10ทอดมันเหลือแค่1 ใน 10ละ
อืม อืม
แล้วถ้าหากว่าทอดมันไกลไปกว่านั้น แล้วการได้เงินมามันไม่ได้ได้มาบนตัวสินค้า มันได้มาบนราคาสินค้าคือขายสินค้าออกไปหรือไม่ยังไม่รู้แต่ไอ้แต่ละทอดมันต้องมีการส่งเงินต่อๆกัน คนที่ได้รับเงินในแต่ละทอดก็อาจจะเอาเงินไปใช้แล้ว เงินที่ได้ไปนั้นจริงๆมันควรที่จะเอาไปซื้อสินค้า หรือเอาไปสต็อกสินค้าและเมื่อมีการขายสินค้าก็ต้องให้กำไร และเงินต้นถูกไหมครับแต่เงินต้นอาจจะไปที่ผู้ผลิตสินค้ากำไรก็ไปที่คนที่เป็นคนลงทุน อันนี้ผมถึงได้บอกว่า
อืม
เขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะได้กำไรปรากฏว่ามันไม่ได้ ไอ้ตามที่บอกไว้มันก็กลายเป็นหลอกลวงกลายเป็นฉ้อโกง ทีนี้เงินที่ส่งไปไว้
อืม
แล้วเงินที่ถืออยู่ ปรากฏว่าแทนที่จะคืนให้กับเจ้าของเขาส่วนหนึ่งส่งไปให้กับคนที่เป็นผู้ผลิตสินค้าส่วนหนึ่งกลับไม่ได้ส่งก็กลายเป็นว่าถือทรัพย์สินหรือเงินทองของผู้อื่นเอาไว้แล้ว ไม่เอานำคืนในเวลาที่ ควรที่จะนำคืนก็กลายเป็นการยักยอกอีก นะครับผมได้บอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีหลายอย่างแล้วผู้ที่เกี่ยวข้องล่ะ
มันอีลุงตุงนังไปหมดนะอาจารย์เนาะอืม
ใช่มันยังต่างๆแล้วผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับคือถ้าสมมุติในบรรดาผู้คนทั้งหลาย ที่รู้เห็นเป็นใจร่วมกัน ถ้าในทางกฎหมายอาญาเขาก็บอกว่าเป็นตัวการร่วม ก็คือว่าบรรดาคนเหล่านี้เนี่ย แยกกันทำงานแบ่งกันทำในแต่ละส่วนแต่การกระทำมันเป็นการทำไปร่วมกัน นึกออกไหมเหมือนสมมุติว่าเป็นการเล่นกีฬาเนี่ย
นึกออกครับ
ณขณะหนึ่งใช่ไหมครับมันไม่ได้แปลว่าทุกๆคนต้องถือลูก
อืม
นะเล่นวอลเลย์บอลไม่ได้แปลว่าลูกอยู่ที่ทุกคนแต่ทุกคนร่วมกันเล่น เป็นแบบนั้นจะมาบอกว่าไอ้คนนี้เป็นมือเซตลูกนั้นไอ้คนตีมันตีฉันไม่เกี่ยวไอ้เนี่ยมันไม่ได้ไง
อืม อืม อืม
ไอ้คนนี้รับลูกไปดีแล้วแต่ว่าไอ้คนเซตไม่ดีมันไม่ได้นะครับเหมือนกันกับการที่กล่าวอ้างว่าฉันประชาสัมพันธ์
อืม อืม
ฉัน
ครับ
หาลูกค้า ฉันไม่ได้เป็นผู้บริหารแต่ถ้าในกลไกการทำงานร่วมกัน
อืม
มันคือเป็นตัวการร่วมในการดำเนินการทางธุรกิจนี้และเป็นการดำเนินการร่วมเพื่อที่จะบอกต่อประชาชนทั้งหลายว่าสิ่งนั้นทำแล้วดีสิ่งนี้ทำแล้วได้ มันก็คือการร่วมกันนั่นแหละอันนี้เป็นแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งก็คือว่ามีคนเป็นผู้ใช้ มีคนเป็นผู้ถูกใช้ นะไอ้ผู้ใช้มันก็ต้องรับหนักกว่าผู้ถูกใช้แต่ยังไงก็ตามมันก็ไม่ได้แปลว่า ผู้ถูกใช้จะพ้นไปเพราะผู้ถูกใช้ย่อมรู้อยู่ว่าถูกใช้ไปทำอะไร ก็ขอเธอไปบอกเขาอย่างนี้นะ แล้วฉันจะให้เงินเธอ
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็กลายเป็นผู้ใช้ผู้ถูกใช้ท้ายที่สุดก็คือว่า
ครับ
อาจจะไม่ได้ร่วมกับเขา อาจจะไม่ได้ถูกใช้หรอกแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ใช้ใครแต่สนับสนุนเขา ทำยังไงทำให้การกระทำของเขาลุผ่านไปได้ในขณะกระทำการ หรือก่อนกระทำการก่อนกระทำการก็เช่นปูทางเนี่ยนะของมันดีดูสิฉันใช้แล้วหน้าเด้งดูสิคนนั้นใช้แล้วดูสวยนะครับคนนี้ใช้แล้วมีร่างกายแข็งแรง
อืม
คนโน้นดูสิพอเข้าทำธุรกิจนี้มีเงินมีทองมีรถขับมีบ้านช่องห้องหอใหญ่โตแบบเนี้ย คือปูทางทำให้เขาสามารถที่จะทำได้ง่ายขึ้นหรือทำให้ลุล่วงไปซึ่งสิ่งที่เขาคิดจะทำไม่ว่าสิ่งที่เขาคิดจะทำมันจะดีหรือไม่ดีไงก็ตามแต่ท้ายที่สุดพอมันออกมาเป็นผลว่ามันเป็นการไปโกงคนอื่นเขา อันเนี้ยไอ้คนที่ปูทางไว้ก็เป็นผู้สนับสนุนหรือระหว่างที่เขากำลังทำอยู่ นี่เนี่ยพอคนนี้มาคนนี้เชื่อถือได้เลยเนี่ยพี่ทำกับเขามาเป็น5 ปี 10 ปีแล้ว แต่ละปีนี่ไปต่างประเทศทุกปีนั่ง first class นอนโรงแรมชั้น5 ดาว 6 ดาวทานอาหารเลิศหรูเนี่ยก็คือในขณะที่กำลังทำเพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้มันมีความผิดถ้ามันจะเกิดนะครับเยอะแยะไปหมดแล้วพอมันเกิดขึ้นกับคนหมู่มาก
ครับ อืม
การที่บอกกับคนหมู่มากเช่นสมมุตินะครับว่าลง 200,000 250,000 อะไรเงี้ยแล้วมันจะได้คืนกลับเท่าตัว เอาเป็นแค่ว่าอย่างเงี้ยไม่ต้องไปคิดว่า 2-3 เท่าหรือว่าไม่ต้องคิดว่าร่ำรวยอะไรมากมาย ปรากฏว่ามันไม่ได้แบบนั้นถามว่าหลอกไหม มันก็เข้าเขาแล้วถ้าเกิดทำแบบนี้กับคนร้อยคนพันคนเนี่ย จริงๆถ้าเกิดบอกว่าเป็นฉ้อโกงประชาชนแล้วเป็นการทำในคราวเดียว ไอ้นี่มันบทหนักครั้งเดียว ก็อาจจะพอทำเนานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดฉ้อโกงประชาชนหลายครั้งเนี่ย
ครับ
มันเป็นความผิดแต่ละกรรมแต่ละกระทงแยกกัน นั่นแปลว่าสมมุติว่าทำการฉ้อโกงประชาชนไป
โอ้
1,000 ครั้ง ถ้าความผิดมันทำให้ติดสัก2
ครับ
ปีเอาแค่นั้นน่ะมันก็ 2,000 ปี
อืม
ปรับลดอะไรไปมันก็ลงมาเหลือ50
โอ้โห
ปีอะไรตามกฎหมายไทยอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องดูครับว่าทั้งหมดเนี่ย
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ท้ายที่สุดก็คือว่ามันต้องมีความระมัดระวัง คือ จริงๆแล้วอาจารย์ผมสอนง่ายๆเลยนะบอกว่า ไอ้ความมั่งคั่งที่มันเกินไปกว่าขีดที่มันควรจะได้
อืม
มันมีอะไรที่น่าสงสัยหมดแหละ จริงๆแม้กระทั่งการทำธุรกิจระดับโลก
อืม
จะดูว่าเฮ้ย Microsoft เอ่ย นะครับไอ้ Facebook เอ่ยนะครับ Line เนี่ยพวกนี้โอ้แต่ลองไปดูสิครับเขาถูกฟ้องกี่คดี เขาเป็นความกี่เรื่องมีทั้งแพ้ทั้งชนะเอายกตัวอย่างอย่างบิลเกตส์ตอนที่เขาทำ Microsoft ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ถูกคนที่ทำโปรแกรมมาก่อนอย่าง Macintosh นะครับอย่าง IBM ฟ้องว่าเขาเนี่ย เอาบรรดาโปรแกรมทั้งหลายที่มีอยู่มาเดิมเอามาปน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 กันแล้วก็มาทำโปรแกรมเขามันเป็นการลอกเลียนแบบนะมันเป็นการทำซ้ำหรือดัดแปลงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นเนี่ยเขาก็โดนมา ต่อมาเขาก็มีเรื่องผูกขาดทางการค้านะครับเพราะว่าเอาโปรแกรมนั้นมาปนกับ
อืม
ให้คนต้องเข้ามาใช้อะไรพวกนี้ มันมีหมดแหละเพราะอะไรครับเพราะมันมีความมั่งคั่งที่มันเกินกว่าขีดที่มันควรจะเป็นไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้นะหรือแม้กระทั่งเรื่องง่ายๆเอ๊ะทำไมร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ไม่เสียภาษีเลย แต่มัน แหมอูฟู่นะครับมีมอเตอร์ไซค์กี่คันมีรถยนต์ไปตามดูมีทั้งทาวน์เฮาส์มีทั้งบ้านพอสรรพากรไปนับชามปรากฏว่า ได้กำไรมหาศาลแต่ไม่เคยเสียภาษีแบบนี้เห็นไหมความมั่งคั่งที่มันเกินกว่าขีดที่มันควรจะเป็นเหมือนกันครับกับกรณีอย่างดิไอคอนมันต้องระวังตั้งแต่แรกแล้วว่าเฮ้ย มันจะมีอะไรแบบนั้นเหรออันที่สองก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่า คนเขาได้กำไรมหาศาลกันจริง มันมีแหละคนที่หวังดีต่อผู้อื่นอยากให้ผู้อื่นได้มีโอกาสนะครับได้มีกำไรได้ลืมตาอ้าปากได้กินดีอยู่ดีแต่มันจะถึงขนาดประเคนให้มากมายมหาศาลขนาดนั้นเลย มันต้องคิดทำไมเขาไม่เก็บเอาไว้กับตัว แล้วแบ่งในระดับหนึ่งเช่นเปิดบริษัทแล้วก็จ้างคนทำงานสินะครับคนที่มั่งคั่งมากมายมหาศาลได้เงินเป็นแสนล้านแสนล้านเป็นล้านล้านล้านเนี่ยนะร้านสะดวกซื้อเอ่ยขายเหล้าเอ่ยอะไรพวกเนี้ยเขาไม่ได้ใช้วิธีแบ่งปันกันแบบนี้นะ
อืม ครับ
เขามีเงินเยอะกว่านี้เยอะกว่าดิไอคอนไม่รู้จะกี่เท่านะแต่เขาไม่ได้แบ่งปันกันแบบนี้นะเขาจ้างคนมาทำงานให้เขาถูกไหมครับ
อืม
เขาก็ให้เงินเดือนตามเหมาะสมแต่ความมั่งคั่งทั้งหลายมันจะไปอยู่ที่เขา
อืมอืม
แต่ถามว่าความมั่งคั่งนั้นถ้าเทียบกับกรณีบิลเกตส์มันมีปัญหาไหมมันก็มีแต่ว่า กฎหมายไปถึงไหมเช่นการผูกขาด นะหรือว่ามันจะมีกรณีอื่นอันนี้ก็อาจจะต้องไปตามดูมันจะเป็นแบบเดียวกันหมดแหละมันไม่มีหรอกครับที่อยู่ดีๆทุกสิ่งทุกอย่างมันได้มาอย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องตระหนักรู้ไม่ใช่ว่ามาตามแก้อย่างที่เขาว่ากันนะวัวหายแล้วล้อมคอกทุกวันเนี้ยอย่างกรณีดิไอคอนเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดสมมติว่ามันเอ๊ะตั้งแต่แรก มันก็อาจจะมีคนจำนวนหนึ่งซึ่งอาจจะมีแล้วแหละนะที่ไม่ได้ติดร่างแหเข้าไปแต่พอมาถึงตอนนี้เนี่ยก็ต้องมาไล่ตามกัน และการไล่ตามเนี่ยลำดับแรกเนี่ยหลายๆคนก็พูดนะว่าต้องไปอายัดทรัพย์ไว้ก่อนต้องไปยึดทรัพย์ไว้ก่อน
อืม
คืออาจจะยังไม่ได้บอกหรอกว่าเขาผิดแต่ว่าถ้าหากว่าปล่อยเนิ่นช้าไปถ้ามันมีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์ออกไปแล้ว
อืม
สมมุติมันมีความผิดจริงมันก็จะเยียวยาผู้เสียหายยากลำบากอยู่มันก็จำเป็นแล้วครับในภาวะนี้
ใช่ครับ
ก็ต้องเป็นอย่างนั้น
อืม
ต้องระมัดระวังครับทุกคนคือนึกออกไหมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ก่อนลงทุนควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญการลงทุนแต่เวลาเขาพูดประโยคนี้เขาจะพูดเร็วปรือมากเลย
อืม
มันเป็นอย่างนั้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในสภาพความเป็นจริงและจริงๆแล้วเนี่ยเอามาเทียบกับหลายกรณีในบ้านเมืองเนี่ยนะครับ คนมักจะไม่ทันได้คิด อย่างกรณีของพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณ มันก็เป็นการฉ้อโกงประชาชนแบบหนึ่งมันก็คือการหลอกลวงประชาชนหลอกลวงว่าฉันป่วยแบบเนี้ย
ครับ
เหมือนกัน
อืม
กับถ้าเกิดสมมติว่าไปลองคิดดูบางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วตอนพรรคก้าวไกลเขาทำอะไร ก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็คือไปบอกประชาชนว่าถ้าเกิดเธอปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นะทำโดยแบบนี้คือแก้มาตรา112มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นแต่พอนึกคิดเข้าไปในเนื้อแท้จะพบว่ามันเป็นแบบที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านได้วินิจฉัยแล้วก็ตัดสินมันเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลาย
อืม
มันไม่ได้เป็นการทำให้ดีขึ้นแบบเนี้ย
ครับ
มันก็จะเชื่อมโยงกันมันเป็นเรื่องคล้ายกันนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่า
อืม
คนมักจะไปคิดในมุมบวกเหมือนกับดิไอคอนก็คิดว่าเอ้ยเขาเอาเงินเอาทองมาให้เขาพาทำธุรกิจจะร่ำรวยมันเกิด กรณีพลิกผันแหละ มันไม่เป็นไปตามนั้นเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำมันก็อาจจะคิดแบบนั้นได้นะครับเหมือนกันไอ้กรณีคุณทักษิณก็อาจจะป่วยไข้เจ็บจริงก็ได้แต่ว่าคนเรามันจะไม่หนักหนาสาหัสแบบนั้นแต่มันก็ป่วยจริงกรณีก้าวไกลเขาก็หวังดีเขาก็อยากให้บ้านเมืองพัฒนามันก็คิดกันไปได้แต่ว่ามวลรวมของสิ่งที่ทำไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมีผลกระทบในทางลบเกิดผลเสียหายกับใครมันก็ต้องดำเนินการไปตามนั้นนะครับเหมือนกันนั่นแหละ
อืม ครับ อืมอืมอาจารย์นะฮะด้วยเวลาจำกัดจริงๆนะครับเอ๊ะการร้องเรียนที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่10ตุลาคมเนี่ยไปศาลรัฐธรรมนูญนี่นะฮะจะใช้เวลา
เป็นสิ่งเหล่านี้มันต้องคิด นะครับ ใช่
อันนี้อีกเรื่องนะอีกเรื่องนะ
นานสักขนาดไหน นะฮะจะใช้เวลานานสักขนาดไหนฮะในการรับข้อร้องเรียน6ประเด็นที่ว่านี้อาจารย์
ผมก็คิดว่าตั้งแต่เดือนถึง3 เดือนนะครับศาลท่านก็คงต้องวินิจฉัยละเอียดหน่อยเพราะว่าคือประเด็นมันเยอะจริงๆแล้วเนี่ยในประเด็น
ครับ
เยอะๆ6ประเด็นนะครับมันมีแค่2เรื่องแหละ เรื่องหนึ่งก็คือว่าตัวคุณทักษิณเองในเรื่องชั้น14นะครับในเรื่องชั้น14 ของคุณทักษิณเนี่ย
อ่า
ก็คือขัดพระบรมราชโองการนะครับล่วงละเมิดพระราชอำนาจแล้วก็ ดูหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ พอรวมกันแล้วการกระทำแบบนั้นก็ถือว่าเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายเป็นการล้มล้างสถาบันถูกไหมหรือว่าเป็นการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นคือตัวของคุณทักษิณ
ครับ อืม
นะอันที่ 2ก็คือการโยงใยใช้อำนาจรัฐผ่านพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ไปผ่านคนโน้นคนนี้ผ่านคุณเศรษฐาผ่านคุณแพทองธารนะผ่านบรรดาหัวหน้าพรรคแกนนำพรรคการเมืองทั้งหลายทำให้มันเกิดการใช้อำนาจอธิปไตยอันเป็นของปวงชนชาวไทยซึ่ง
อ่า
โดยทั่วไปพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้น นะครับไปผ่านตัวคุณทักษิณเท่ากับเป็นการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจริงๆมันก็มีสองกลุ่มใหญ่อย่างเงี้ยนะแล้วเขาก็รวมว่าทั้งสิ้นทั้งปวงเมื่อเทียบกับพรรคก้าวไกล
ครับ
มันคือการเซาะกร่อนบ่อนทำลายล้มล้าง
อืม
ก็เป็นแบบนั้น จริงๆมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะแต่เพียงแค่ว่า มันเยอะรายละเอียดมันมากแล้วก็ไอ้พวก การประ ข้อมูลข้อเท็จจริงพยานหลักฐานซึ่งน้ำหนักณขณะนี้อาจจะถือได้ว่ายังไม่มากพอนะครับถ้าท้ายที่สุดศาลท่านรับไว้วินิจฉัยท่านก็อาจจะต้องเรียกเอาข้อมูลเพิ่ม
ครับ
แสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มแล้วก็ต้องหาดูพยานหลักฐานซึ่งศาลท่านทำเองได้ส่วนหนึ่งโดยหน่วยต่างๆที่เป็นองคาพยพของท่านและก็อาจจะเรียกไต่สวนครับ
อืม
ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่ท้ายที่สุดเนี่ยถ้าสมมุติว่าศาลท่านรับเรื่องนี้และวินิจฉัยว่าใช่มันผิด
ครับ
นะครับมันดำเนินการแบบนี้ไม่ได้ใช้สิทธิเสรีภาพเช่นนี้ไม่ได้หยุด นะพอบอกคุณทักษิณหยุดบอกพรรคเพื่อไทยหยุดมันก็จะเข้าวงจรเดียวกับตอนนั้น พรรค
อืม
ก้าวไกล
อืมอืมอืมนะครับ
นะมันก็จะไปกกตต่อกกตก็ดำเนินการยุบพรรคยุบพรรคเสร็จมันก็มีการตัดสินแต่กรณีของคุณทักษิณเนี่ย ถ้ามันมีการชี้นำครอบงำควบคุมพรรคการเมืองด้วยมันจะมีโทษจำคุกของตัวด้วยนะ เพราะว่ากรณีคุณพิธานั้นน่ะเขาเป็นคนในพรรคคุณทักษิณเป็นคนนอก
อ่าอันนี้จะเป็นอีก ครับ อืมอืมอืมนะฮะคงต้องตามกันแต่ว่ามันมีกระบวนการอยู่อาจารย์เชื่อว่าน่าจะภายในระยะเวลาประมาณสัก3
มันก็จะเพิ่มเติมมาอีกโซนหนึ่ง
เดือนใช่ไหม
ผมว่า 1-3 เดือนนะอันนี้หมายความว่ารับไว้วินิจฉัยแต่ว่าท้ายที่สุดใครจะต้องยื่นเอกสารใครจะต้องมาเป็นพยานหรือว่าท่านจะต้องถามใครไต่สวนใครอันนี้มันก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะเพราะว่า
ครับ
มันอาจจะมีพยานเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีคุณทักษิณที่อยู่ชั้น14ไม่รู้ว่ามีใครบ้าง
ได้ ได้ครับ